สวัสดีครับ ผมแกนโพเพทัสนะครับ เป็นเจ้าของทฤษฎีโพเพทัส และเป็นผู้ให้กำเนิดชาวโพเพทัสนะครับ ทฤษฎีนี้ใช้สำหรับรักษาโรคบำบัด หรือเยียวยาสุขภาพของคนที่ป่วยเป็นระยะเวลานาน หรือณวันนี้เราป่วยเรื้อรัง หรือว่าเรากำลังเป็นโรคร้ายเฉียบพลัน ก็สามารถที่จะใช้ทฤษฎีของผมได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญทฤษฎีนี้ไม่ได้ต่อต้านการรักษาแพทย์แผนปัจจุบัน หรือการรักษาที่เราดำรงอยู่ เพียงแต่แค่อยากให้ วิชาโพเพทัสของผมเนี่ยมาเสริม มาเติมให้มันเต็ม แล้วก็มาบรรเทาความเจ็บปวดความทรมาน เพื่อให้เราหายจากโรคจริงๆครับ ที่สำคัญที่สุดวันนี้ผมจะพูดถึงวิชาโพเพทัสของการทำฟาสติ้งน้ำดื่ม mineral ก็คือการดื่มน้ำแร่ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับในท้องตลาด ปริมาตรของขวดก็คือ 500 ซีซี ขวดเล็กนะครับ แล้วก็ดื่มให้ได้วันละ 6-8 ขวด ทุกๆ 2 ชั่วโมง เราตั้งนาฬิกาปลุก เริ่มต้นตอนไหนก็คือตั้งแต่ตื่นนอน ดื่มไปเลย 1 ขวด ทีเดียวได้ไหมได้ หรือจะดื่มแบบค่อยๆดื่มจิบไปเรื่อยๆได้ไหมได้ แต่มีระยะเวลาในการจิบให้หมดภายใน 2 ชั่วโมง แสดงว่าทุก 2 ชั่วโมงเราจะจับเวลาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ แล้วเราก็จะดื่มไปเรื่อยๆจนครบ 6 ขวดขั้นต่ำ หรือ 8 ขวด มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าดื่มไปแล้ว 6 ขวด เริ่มง่วงนอนอยากจะเข้านอน ก็สามารถนอนได้เลย แล้วก็ยุติการดื่มได้ทันทีนะครับ หรือดื่มไปแล้ว 6 ขวด แล้วรู้สึกว่ายังไม่พอ ยังรู้สึกหิว เพราะว่ามันเป็นการปรับการดื่มน้ำครั้งแรก เพราะทุกครั้งเราต้องดื่มกินอาหาร เราก็ดื่มไปที่ขวดที่ 7 และ 8 ได้ แต่ต้องทุกๆ 2 ชั่วโมง สิ่งสำคัญที่สุด เมื่อคุณผู้ชมทำฟาสติ้งน้ำดื่มน้ำแร่นี้ จะต้องไม่มีอาหารเลยในวันนั้น จนกว่าจะถึงวันรุ่งขึ้นนะครับ แล้วเราต้องทำวันละ กี่ครั้ง ก็ครั้งเดียว แล้วก็อาทิตย์ละกี่ครั้ง อาทิตย์ละ 1 วันถึง 2 วัน สามารถที่จะทำติดกันก็ได้ เช่นเสาร์อาทิตย์ หรือทำแยกกันก็ได้ เช่นอาจจะทำวันจันทร์แล้วก็ทำอีกทีวันศุกร์ แต่ขอให้ ทำให้ได้อาทิตย์ละ 1 วันเป็นอย่างต่ำ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำ คนนี้ต้องทำอาทิตย์ละวันหรือ 2 วัน ถ้าเราป่วยหนัก หรือเป็นผู้ป่วยเรื้อรัง มีโรคประจำตัวเยอะ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราน้ำหนักมาก มันใช้ในการลดน้ำหนักด้วย ฉะนั้นก็ทำ2วันติดเลย หรือทำ2วันแยกก็ได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมป่วยน้อย แล้วรู้สึกว่า ฉันอาจจะยังไม่ป่วยตอนนี้ ก็ทำอาทิตย์ละวันก็ได้ ทฤษฎีโพเพทัสคือการดื่มน้ำฟาสติ้งนี้น้ำแร่นะครับ เป็นการใช้ในการบำบัดรักษาโรคทุกๆโรค สำคัญที่สุดถ้าคุณผู้ชมยังกินยาอยู่ยังไปโรงพยาบาล อย่าหยุดนะครับใช้ควบคู่กันได้ที่สำคัญที่สุดวันที่ทำฟาสติ้งขออย่างเดียวไม่มีอาหารเลย แล้วบางคนบอกว่าจะไหวไหมต้องลองดูครับเพราะมีคนมากมาย ใช้วิชาฟาสติ้งน้ำดื่มน้ำแร่เนี้ยของผม หายป่วย แล้วก็ หายจากอาการของโรคต่างๆได้ สำคัญที่สุด ถ้าอยากจะเชื่อ ก็ลองลงมือทำ แล้วจะรู้ว่ามันทำได้จริงไม่จริง ทำให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับดื่มให้ได้6ขวดถึง8ขวด แล้วก็ยุติการดื่มไม่ถึง6ขวดก็ได้ถ้าต้องนอนอย่างเดียว แล้ววันนั้นทั้งวันต้องไม่มีอาหารเลย จนกว่าวันรุ่งขึ้นนะครับแล้วสิ่งสำคัญสุดท้าย ทำอาทิตย์ละวันหรือ2วันถ้าเราป่วยหนักหรือมีโรคหลายๆโรคอยากให้ทำอาทิตย์ละ2วัน ทำแยกกันก็ได้ ทำติดกันก็ได้เช่นวันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดของทุกๆคนที่ทำงานหรือวันหยุดของใครก็ได้เช่นวันหยุดของเขาอาจจะเป็นอาทิตย์จันทร์ก็ได้ ทำแยกกันก็คือจันทร์ศุกร์ก็ได้หรืออังคารพฤหัสก็ได้นะครับ ตามสะดวก ขอให้คุณผู้ชมที่ดูรายการผมโชคดีแล้วหายป่วยกันทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ